หน่อเดียวพอแกงอันนี้ก็ได้ ความใหญ่
อืม
โอ้ยออนซอนออนซอน สะใจ เสียงซับหน่อไม้
ส้มๆ
บักใหญ่เลยเนาะ
โอเค
ไปเลย
ตีสลบเลย
ไว้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ปาด สิบเจ็ดหน่อกอเดียว
ลึก
พิลึกพิล่ำดู ห่างสิออก
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
เข้าน้องป่าหน่อไม้คือเก่า
ยี่สิบพฤษภาเหมือนพี่น้องหลายคนคอมเมนต์ว่าสติ๊กคือบ่ไปหาเฮ็ด คือ
ยังบ่ออกหลายเนาะ
มันออกบ่หลายจ้ะ
เนี่ย
ได้กินแล้วพี่น้องจ้าแต่หน่อไม้เนี่ยหันเอาตรงๆก็คือเฮาส่งตามออเดอร์ค่ะนะเฮ็ดเฮาแค่ได้กินเฮาก็พอได้กินแล้วค่ะนะ
ใช่ มันเพิ่นบ่หลายนำอยากไปหาพี่น้องเบิ่งให้พี่น้องได้ รุ่นนำกับมันบ่หลายนี่แหละ
ย่างร้อยเมตรเจอดอกดอกนึงแบบนี้ย่างเบิดมือได้ดอกเกือบบ่พอแกงแบบนี้
ใช่ รอ แล้วให้มันหลายจังหน่อยให้เขาซ่าก่อน
ให้เขาซ่าก่อน
ซ่าคักก่อน
เออให้เขาซ่าก่อน
นี่ก็ซ่าบ่คักมันไปได้อยู่ดอกสามดอก เฮ้ย
<laughs> มาเอามาหาหน่อไม้ดีกว่าพี่น้องจ๋าเพราะว่าออเดอร์สติ๊กยังพอมีเรื่อยๆมาหน่อแรกแหกมานางดินไผ่ป่าจ้า จิ้มลงไปอีกจ้ะหอมใหญ่เลยด้วย เอ้ย หน่อลายๆ แกงแซ่บ อีกหน่อนึงกว่า
มันจะมีแบบ
อุ้ยแม่นอีหลี
นี่
โอ้โอ้บังบัง อืม
อืม
หน่อที่สอง เป็นกระปูนแม่นบอก
โอ้
แม่น หน่อที่สาม จับทางไหนล่ะ ตัวมันอยู่ทางสติ๊กบอกมุมซับ
ได้ยินมัน ขึ้นตรงๆเลย
ติดกอไผ่พอดีเนาะ มันเลยเป็นจังหวะซับยาก
เป็นจังหวะสับเนี่ย
เรียบร้อย สามหน่อจ้ามุมนี้แต่พออ้อมไปเบิ่งฟากพุ่น เกิดเจอเพิ่มอีก ปาดโกนพี่น้อง มุมที่สาวติ๊กเปิดไว้นี่ หกหน่อ เฉพาะมุมนี่ได้สุมนี่ ทางมุมเบาเคนอีกบัดนี้ จักหน่อสุมทางเบาเคน
เห็น เห็นตะปูอยู่ข้างนอนนึงแล้วก็อยู่นี้มาแค่นี้สอง
โอ้เสียงคนน้องสั่วๆ สองบ่อยู่ฮะ สาวติ๊กต้องไปเข้ามุมไหนตะกล้อง มุมนี้เนาะ
ป๊าด เอาดิเอาตรงไหนเต็มเลยซ่อนกันอยู่นะ
ปึ๊บปึ๊บ
เห็นได้หน่อนางดินสองหน่อได้ดิ
บ่เห็นแล้ว
ลงมาทางนี้เนาะ
เอาโลดซับโลดฟังเสียงเอา
สูงมากเลยขาวจั๊วะเลย หนึ่ง กินสติก็ ซ่อนกันแบบ อ๋อ
ขาวจั่วเลยเนาะ
อ๋อ คิดเลย
ฮะเด้บ่เอาบ่ฮะเนาะฮะ
ฮะ
ฮะนะฮะนะเห็นแต่ปลายฉันจะเห็นอยู่ในกล่อง
นี่ไอ้ยังจะเปิดเนี่ย
นั่นแหละ ซับโลด
มันจะไปหาเพิ่มไหมที่ เก็บกันเนาะ สาม สี่ ห้า
เฉพาะมุมนี้ อ้อมมาทางนี้จ้ะตัวที่สาวติ๊กเห็นหกหน่อค่ะอย่าเพิ่ง
ว้า
เนี่ย ซับเลย
เสียงห่างคมขนาด
เอาปลายเลย
นี้
ได้อยู่ได้อยู่ยังหน่อเพิ่นอยู่ เนี่ย อุ้ยตังกูโดกกีเดียวอยู่พี่น้องเห็นบ่เขียวๆนะ
ปลายห่างคมเกิน
เราต้องเปิดก่อน เพราะว่า เบิ่งในคลิปในกล้องนี่ค่ะมันสิแนมบ่เห็นจ้ะถ้าเรายังบ่เปิดค่ะแต่มองด้วยตาเปล่ามันสิเห็นตั้งกระดูกกิเดอยู่เนาะ กับฝังดินอยู่เราก็ต้องจิ้มเอา
โอเคมานอนนี้ก่อนเด้อ
อันนี้บ่เคนข้างในค่ะ นั่นแหละนั่นแหละ เห็นแต่ปลาย ดีมีหน่อนึง เอาให้บ่าวเคนจิ้มเปิดก่อนจ้ะ หลายหน่ออยู่ได้มุมนี่ มุมซับ แต่ติ๊กจะให้เบิ่งคนคนซับพี่น้องมุดเข้าไปอยู่ในหนามพู <laughs> เห็นดิ
มันบ่เสียบบ่ได้
มุมมัน แมน
บ่ได้มุมมันบ่ขาดเด้ไผ่เด้
เราต้องตามลักษณะของหน่อไผ่
ใช่ หน่อไผ่
มุมของเพิ่นจ้ะ
ตามลายเพื่อนไผ่
แมนแต่บางมุมเราก็ต้องมุดเข้าไปในหนาม เคลียร์พื้นที่มุดเข้าไปเลยเคลียร์น่ะได้กับมุดบ่ได้เห็นบ่หนามนั่นนะ
ห้า อีกสามแปดแล้วหังนี่
มา ให้ดิหาหน่อกองอยู่ค่ะเอาเอาหน่อที่บอกเคนซับปลาย
นี่หน่อนี่ แปดเก้าแล้ว
อ้อมกออีดีได้พี่น้องกอนี่ ยังบ่ฮ้อนหกหน่อสติ๊ก เปิดไว้มาเจอ สามหน่อนี่ติดติดกันเลยนี่ก็ได้ โอ้ยพุ่นนะ
ก็มาแล้ว
เอาหน่อนี้ก่อนแบบนี้ เดี๋ยว
ในเทคโนโลยี
นับดู
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ปาด สิบเจ็ดหน่อกอเดียว
ลึก
พี่ลึกพี่ล้ำดู ห่างสิออก
ออกมาครับ
ไปไปกอใหม่บัดนี้ มาบัดนี้คู่กอแล้วโอ้ยสามสี่กอเต็มเป้
โอเค
ตัวจนโยกเด้อพี่น้องเพื่อสิได้ก็ได้ เบิ่งในคลิปคือจังง่ายเด้อจวดโลดเดี๋ยวความเป็นจริง พี่ ถ้ามีกล้องหลายๆตัวตอนบอกเคนซับนี่ฮะตัวจนโยกผู้ใด นี่ หน่อลายๆพี่อยู่พี่กระหน่อนึ่งจ้ะ มันก็บ่ได้ง่ายเด้อแต่มันก็บ่ได้ยากเกินไปดอกจ้ะ
หนาวจังเลย
แต่ในคลิปหันพี่น้องเบิ่งคือง่ายโมแมน <laughs> อุปสรรคเฮาเยอะมากในการหาหน่อไม้นี่ค่ะน้ำเลยจ้ะลักๆ นี่เออเอออันเดปักปักก้นสติ๊กแล้ว สะเดิดไป เสียงนั้นเออเออเออแล้วแม่นเลยจังหวะเขานั่งยองๆนี่จ้ะ แล้ว กิ่งไผ่นี่นี่น้อยแบบนี้ก็จริงพี่น้องคำว่าหนามคมมากนี่ค่ะ ปักแข้งปักขาบางทีจังหวะคานกะปักมือแบบนี้หัวเข่าไปซะนี่หนามล้วนๆได้นี่ หน่อเดียวพอแกงอันนี้ก็ได้ ความใหญ่
ใหญ่
โอ้ยออนซอนออนซอน สะใจ เสียงซับหน่อไม้ <laughs> อยู่คนละฝั่ง
เสียบอยู่บักไกลเลย
ถมจ้าแบบนี้
อือ
หน่อบงลายๆจ้า
โอ้
ข้าวซับข้าวหมูหมดงาม
มัน
คุณนะ
เต็มเลย
เต็มพื้นเลยคุณ
ไปเลย
อันนี้กัดเหรอวาย ปาดพี่น้อง หน่อนางดินไหม ออกแบบนี้เลย สวยมาก คักขนาดอีสองหน่อนี่ แกงหวานหวานเลยจ้ะแบบนี้ค่ะ แต่ต้องต้มให้จืดก่อนนะ ขึ้นชื่อว่าหน่อไม้จังไดมันก็มีรสชาติขมจ้ะ แต่เวลาเราต้มจืดแล้วมันจะหวานกว่าหน่อที่มันขึ้นสูงแล้วค่ะนะ เป็นหน่อนางดินขาวๆแบบนี้ โอ้ยงามอีหลี หน่อสูงพี่น้องจ๋า เถียงเถียงนาเพิ่นคุยกันน้องสัวๆอยู่ โอ้ย เอามาใกล้ๆมาใกล้ๆสองหน่อนี่
ใหญ่เลย
ถือดูบ่นี่
หลุมระเบิดเก่า
ถือ ถืออ้างพี่น้องดูนี่ หน่อสมๆอุ้ยสวยๆๆยกโชว์
ส้ม
อ่ะยิ้มหวานหนึ่งสองสามขอสักรูปแชะ
ๆส้มๆ
บักใหญ่เลยเนาะ
โอเค
ไปเลย
ตีสลบเลย
ไว้ สองหน่อนี้โอ้ยหน่อเดียวเหลือซุป เขียนเอาอะไรได้ถ้วยบักใหญ่หน่อหนึ่งหน่อหนึ่งเนี่ย
เก่ง เก่งก็บ่ธรรมดาได้นี่
เพื่อนคุยอย่างกันเพื่อนได้ที่หรือบอกฟังเสียงดิ
เก่งก็ได้
ฮะ
<laughs> คุยกันโซเล่กันซื่อ
โซเล่โซเล่
ผู้เฒ่าบ่มีเยอะ
<laughs> ไปออกไปเบิ่งผลงานเฮาบัดนี้เลาะหาออกไปเนาะ
จ้ะ
เป็นไดเป็นได พายออกมาแต่ในในพู
เซ
เพราะว่าทางเข่ามือเนี่ยค่ะแคมทางค่ะมีคนหาแล้วโดนนี่ เด้
หากินเซ
ปานนะพี่น้องว่าเอามาเอามาหลายๆเป้ ถ้าถึกโดนหมูเข่าหรือมือมันโบหมานพี่น้องเอ้ยเป้เดียวนี่กะ
ฮ่อฮ่อ
เหาะหอบเด้อ ปักสิบโลซาวโลผู้ย่างเผื่อสิได้แต่ละโนค่ะ
แล้ว
ทอดแต่ถ่ายพี่น้องเบิ่งหาตอนเสียบตอนเสียบแต่ถ้าฟุกฟุกเจอกอหลายๆกะโชคดีไปคือกอแรกสองกอหาได้หลายนะบอกเคนเนาะ
หลาย
มันก็ต้องเบิ่งเหตุการณ์อีกทีจ้ะเอามาหลายเป้สิผู้ย่างเบิดมือผู้บอก <laughs> แล้วแต่มือเมื่อวานนี่ฟุก
เมื่อวานฟุกอีหลี
เออบางมือกับฟุกจ้ะถึกโดนที่หมูบ่เข้าแล้วมันออกหลายๆมันก็ได้ไวแต่ถ้ามือใดหันมันออกหลายแล้วแหละหน่อไม้แต่คนหาก็บ่ได้มีแต่เฮา
โอ้หลาย
ย่างเหาะเหาะผู้นี่พายออกมา
ย่าง ชนกันอยู่
นี่พายออกมาบ่ต่ำกว่าสองโลอยู่ในในผู้เอาเคนว่าบาทจุพออยากฉีกไปพุ่นแหละ แต่กะได้หน่อยาวนำจ้ะนี่เด้
ยาวนั้น
เอาใส่ถุงดีสติ๊กติดถุงมานำ เบิ่งดูนี่ หน่อก็งามอีหลีจ้ะมือนี่
งามอยู่
ลักๆก็ส่วนมากก็มีแต่หน่อตาเต่ากับนางดิน
ใช่
หน่อสูงก็เริ่มเห็นบ้างแล้วแหละนี่เด้
เริ่ม เริ่มแล้วแหละ
ไปเฮากะลาพี่น้องเมื่อแล้วจะเผื่อเมื่อแต่งหน่อไม้เผื่อเมื่อหนึ่งเมื่อแพ็คเนาะ
ครับผม <laughs> ไม่เห็นคือเก่าเอาครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเคกับสาวติ๊กหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ไปพายออกไป นี่แค่ทางรถเขาจอดอยู่ข้างนอกกูจ้ะห่างจากนี้ไปอีกประมาณสองร้อยเมตร สู้ๆ
ฮึบ ไอ้
ประมาณแปดโลเป้นี่
ขึ้นแล้ว มีอีก
แปดถึงสิบโล
มีได้หลาย
แต่งเป็นหน่อไม้แล้วเหลือประมาณเจ็ดโล
ป๊าดแม่งภาษาอันนี้
นี่ยัง
กาบเขาเจ้ามาฟอกไว้ป๊าด
เพิ่นแต่งทาง เปลือกหน่อไม้
เต็มเลย
นี่พี่น้องเห็นไหม เพิ่นบ่อยากพายมือนักคือเฮาได้เพิ่นแต่งซะก่อน
เออเพิ่นอาจจะมาไกล
แต่เฮาเฮาบ่ได้เฮาเสียเวลาเฮาเมื่อแต่งอยู่เฮือนพุ่นละเฮาได้เอ็ดอย่างอื่นนำ
ไปไป